สวัสดีจ้า เพียวเพียวเรียวเรียว มาแล้วเต็งตองชาแนลจ้า เบิ่งไข่มดแดงจ้า ไข่มดแดง ถาดบักใหญ่เลยพี่น้อง ก็จะไปหาปลาย่าง ปลาแห้ง ปลาที่เขาปลาแห้ง ปลาย่าง มาแกงใส่ผักหวาน ผู้ใดเคยกินนะจ้าพี่น้องนี่ หมากอิหยังไปฮู้จัก เอิ้นคือกันบ่จ้า หมากเดือยไก่ ผลไม้ตามฤดู กัดแหลกปอกละ ต้มโบมได้
แสดงไม่ว่าบ่ได้ไปแล้วมื้อนี้
กินเมี่ยงเนาะ
ว่าได้ไปอยู่ ไป
มองพี่น้อง
เอาอยู่
บักเดือยไก่สุก กับดิบ
เป็นจังซี่
เนี่ย
มันต่ำสิ
มันเป็นจังซี่ นี่
มาก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
หากินยากเลย ผลไม้ตามฤดูพี่น้อง มาหลายปีบ่ได้กิน มาปีนี้ได้กิน หวาน รสชาติจะหวานหวานหอมๆ เอาไปคือว่ามีอีเป่งมัน
เนี่ย
ใส่
ใส่ละ
ภาษาลีเป่ง
มันยังไม่สูง
เออ เพิ่นว่ามีแม่เป่งเพิ่นว่า ยังมดแดง ของกิน เมืองพี่น้องบ้านนี้ ทั้งเทิงบ้านนี้ ปูน หมากมี แม่ใหญ่หมากมี ปูน มันต้นนตาลอยู่พุ่น แต่บ่ได้กินสุกดอกพี่น้อง มารอบนี้ มาทุกปีได้กินสุกอยู่ มาปีนี้บ่ได้กินสุกแล้วจ้า บ่ทันสุกอยู่จ้า ติด บ่ได้กินทุกปีก็ได้กลับกินหน่วยสองหน่วย แล้วปีนี้บ่ได้ดอก คือ ตาบ่ทันได้อ้าทันได้หยังอยู่ คลิปนี้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง พบกันใหม่จ้า เต็งตองชาแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะจ้า แค่นี้ละจ้า